คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คู่ดีคู่แท้พบกันได้ด้วยเหตุสองประการนี้ ท่านผู้ฟังครับ สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา พระองค์ทรงเคยได้ตรัสไว้ในเรื่องของความรักและบุพเพสันนิวาสในธรรมะปทัตถกถาภาคที่สองสามาวดี มีความพระบาลีดังนี้ครับ ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตังชายเตเปมัง อุปลังวะยะโถทะเก แปลโดยสรุปได้ว่า ความรักนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการนี้ คือหนึ่งด้วยเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ปางก่อน สองด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน และด้วยเหตุแห่งกรรมที่เคยได้ทำร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ในที่นี้ก็หมายถึงคนสองคนหรืออาจจะมากกว่านั้น เคยได้ทำอะไรร่วมกันมา จะเป็นทั้งทางดีก็ได้ ทางไม่ดีก็ได้ เช่นเคยทำบุญร่วมกันมา เคยได้ร่วมปล้นฆ่าคนมาด้วยกัน ท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นแล้ว เรื่องของบุพเพสันนิวาสนั้นจึงไม่ใช่และก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ครองกันเสมอไป มีทั้งกรรมที่ได้ทำร่วมกันมา มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่กันนั้น ที่เราอาจจะเคยรู้สึกสงสัยตะหงิดตะหงิดว่าทำไมเนื้อคู่ของเราคนนี้คนนั้นมีหน้าตาคล้ายๆกับเรา นั่นก็เพราะในอดีตชาติเขาก็อาจจะเคยเป็นพี่น้องกับเรามาก่อน หรือในบางครั้งทำไมคู่ครองของเราในบางวันดูเขาช่างเป็นคนดุเข้มงวด เจ้ากี้เจ้าการบังคับเราในเกือบทุกเรื่อง คอยที่จะบอกให้เราต้องทำนู่นทำนี่ไม่มีหยุดเหมือนกับเราเป็นลูก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะในอดีตชาติก็อาจจะเคยเป็นพ่อแม่กันมาก่อน ในที่นี้ก็ต้องขอเรียนท่านผู้ฟังให้เข้าใจก่อนนะครับว่า เป็นเรื่องของแรงแห่งบุญและกรรมที่ทำให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ เพราะอาจเคยเกื้อกูลกันมาก่อนแล้ว มาถึงในชาตินี้จึงต้องมาเกื้อกูลกันต่อ จึงเป็นเหตุให้ได้พบกันในชาติปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้ได้มาพบได้มาเจอกันนั้น ก็ต้องขอเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ก็ล้วนมาจากกรรมลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิตแต่อย่างใด ถ้าจะบอกว่าพระพรหมท่านช่วยดลใจมนุษย์ ก็พอจะรับฟังและเชื่อได้ เพราะเชื่อว่าพระพรหมท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ประพฤติดี ประพฤติชอบ คือผู้ที่จะได้เป็นพรหมนี้จะต้องมีพรหมวิหารสี่ ฌานของท่านก็ต้องสูง และเป็นผู้ที่มีบุญญาฤทธิ์มาก ฉะนั้นในบางครั้งท่านก็อาจจะสงสาร อาจจะมีเมตตา ช่วยดลจิตดลใจของคนสองคนให้ได้มาพบ ให้ได้มาเจอกัน หรือเพื่อช่วยเป็นแรงส่งให้ได้สร้างบุญกุศล หรือมาร่วมโมทนาคุณความดีบุญกุศลที่มนุษย์ได้ทำขึ้น และในส่วนของคนที่มีบุพเพสันนิวาสต่อกันในเชิงของสามีภรรยานั้น ถ้าไม่มีเรื่องของกามราคะเป็นตัวเหนี่ยวนำ ก็จะไม่มีทางให้ได้มาเป็นสามีภรรยากัน หรือมาเป็นเนื้อคู่กันได้ และก็มีอีกหลายคนเช่นกันครับ ที่ได้สละความเป็นลำดับของเนื้อคู่สู่โลกแห่งธรรมะ ก็สามารถใช้บุญนั้นหยุดวิบากกรรมที่จะนำมาสู่การเป็นผัวเมียกันได้ ยิ่งในระดับของผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงด้วยแล้ว คือตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป ท่านตัดสิ้นแล้วในเรื่องของกามราคะ และท่านก็ไม่มีความปรารถนาที่จะมาเกิดอีกแล้ว ท่านก็สละสิทธิ์ไม่มีการที่จะต้องมาต่อคิว หรือเรียงลำดับกับใครอีกแล้ว ในส่วนของเนื้อคู่ก่อนเก่า ก่อนที่ท่านจะบรรลุนั้น ก็จำต้องคลาดกันไปครับ ท่านผู้ฟังครับ ในความเป็นจริงแล้ว ในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ ลำดับของเนื้อคู่ของคนเรานั้นมีมากมายมหาศาล ก็เพราะทุกคนนั้นเกิดมาแล้วเป็นล้านล้านชาติ ยังไม่นับรวมถึงที่เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เอาแค่ว่าชาติที่มีบุญได้เกิดเป็นมนุษย์เพียงชาติเดียวนั้น เป็นคู่ผัวตัวเมียเดียว ไม่มีอนุภรรยา หรือมีอนุสามีที่จะมาเป็นเนื้อคู่ในลำดับต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก สำหรับท่านใดที่มีปัญหากับคู่ครองของตนบ่อย ทางที่จะเปลี่ยนเรื่องเหล่านี้จากร้ายให้กลับมาเป็นดีนั้น ก็ขอให้เปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรม ให้มาเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมีต่อกันนั้น จะต้องทำกรรมดีเท่านั้น จึงจะสามารถพอที่จะบรรเทาเรื่องร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีได้ ซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะเป็นเรื่องยากแน่นอนในวาระแรก ก็ขอให้เริ่มจากการที่ได้ให้อภัยและยอมรับซึ่งกันและกัน ก็ขอแนะนำให้มันชักชวนเขาหรือเธอ ให้ได้ทำบุญกุศล ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ในบางคนนั้นก็อาจที่จะจำเป็นที่จะต้องใช้อุบายบ้าง ก็แล้วแต่วิธีการ ก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆปฏิบัติ เพราะเราก็ทำไปด้วยเจตนาที่ดี ที่ทำไปนั้นก็เข้าใจว่าเพราะรักเขา และก็อยากเห็นเขาได้กลับมาเป็นคนดีดังเดิม เมื่อสามารถทำได้ตามวิธีการที่ได้แนะนำไว้ข้างต้นนั้น บุญกุศลที่ทำร่วมกันนี้ ก็จะเป็นบุญใหม่ไปคลายวิบากกรรมที่กำลังจะได้รับ ที่ทำให้ชีวิตรักของคุณนั้นมีปัญหา และก็ด้วยผลบุญนี้ที่ทำให้วิบากผลแห่งกรรมเก่า ได้คลายตัวลง และก็เปิดทางให้บุญที่ทำร่วมกันมานั้นส่งผลได้เร็วขึ้น ก็ขอให้มันอธิษฐาน ขอพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ขอจงมีส่วนช่วยดลใจให้เขาหรือเธอนั้น ได้มองเห็นหนทางแห่งความสว่าง ได้เดินกลับมาสู่เส้นทางแห่งคุณงามความดี และก็ด้วยแรงอธิษฐานเหล่านี้ก็จะมีส่วนช่วยได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับ ในส่วนที่ว่าจะให้ผลเร็วหรือช้านั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราทำนั้นว่ามีอานิสงส์มากน้อยเพียงใด บางคู่นั้นในอดีตก็อาจจะยังไม่สามารถพาคู่ครองของตนไปสู่เส้นทางแห่งบุญที่ว่าไว้ได้ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็อาจจะเพราะเขาหรือเธอนั้น ได้เคยสร้างกรรมในทางอกุศล ที่มีวิบากผลให้กรรมนั้นมาบังตามาบังใจอยู่ หรือกรรมนั้นก็อาจจะกำลังส่งผลอยู่ หากเหตุเป็นเช่นนี้ก็ต้องเริ่มจากการโมทนาอุทิศบุญที่ตัวเราเป็นคนทำและส่งไปให้เขา โดยการที่เราระบุชื่อเขาหรือเธอทุกครั้งให้เป็นบุญใหม่แม้ว่าเจ้าตัวเขาจะไม่ได้ทำเองก็ตาม และหลังจากที่เราได้มีโอกาสทำบุญกุศลทุกครั้ง เราก็โมทนาอุทิศบุญส่งไปให้อย่างสม่ำเสมอ และไม่นานบุญที่เขาไม่เคยมีก็จะมีขึ้นมาได้ในที่สุดครับ และถ้ายิ่งได้ไปร่วมทำบุญกุศลด้วยกัน บุญของทั้งสองคนนี้ ก็จะรวมกันเป็นกองบุญที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเป็นจริงที่ว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะมีอำนาจทำให้วิบากกรรมต่างๆได้เบาบางลงไป การถอดถอนคำอธิษฐานและทำให้สมหวังในความรัก สำหรับท่านใดที่มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ไม่มีคนรักเราจริงๆเลย หรือไม่มีคนมารักมาชอบ หรือมักจะมีเรื่องที่ไม่สมหวังในความรัก สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนั้น ก็อาจจะมีส่วนมาจากการที่ชาติใดชาติหนึ่งได้เคยสร้างกรรมเอาไว้ และก็อาจจะไปเกี่ยวเนื่องจากเรื่องที่ตนได้เคยอธิษฐานไว้ หรือก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่เจ้ากรรมนายเวรได้เคยสาปแช่งเอาไว้ รวมไปถึงการมีหนี้กรรมที่จะต้องชดใช้ ในส่วนของการแก้ไขนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำให้ทำการถอดถอนคำอธิษฐานเสียก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็สามารถที่จะทำได้ เพราะก็เหมือนกับการที่เราไปขอแก้ไขในสิ่งที่เราได้เคยทำเอาไว้ ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่นั้นในส่วนนี้ ก็ต้องแล้วแต่ความหนักเบาของบุญกรรมที่มีในตัวบุคคลนั้นๆครับ ในส่วนของคำถอดถอนคำอธิษฐานนี้ ก็จะทำการปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดแต่เรื่องของคนมีคู่มาพอสมควรแล้ว ทีนี้ผมก็ขอพูดถึงเรื่องของคนที่ไม่มีคู่ หรือว่าคนที่ตั้งใจตั้งความปรารถนาไว้อยู่แล้วว่าจะไม่มีคู่ หรือไม่ต้องการที่จะมีคู่ครองในชีวิตของตน และถ้าหากว่าไม่มีคู่ครอง แล้วมีอะไรบ้างที่คู่ควรจะเป็นคู่ชีวิตของเราได้ ท่านผู้ฟังครับ แม้เราจะไม่มีคู่บุญ ก็ขอให้ทำบุญนี้ไว้เป็นคู่ตัว เคยได้ยินได้ฟังกันไหมครับว่า คู่ชั่วคราวนั้นมักมาแล้วก็ไป อยู่ไม่ถาวรคงทน และเมื่อถึงเวลาแล้ว ไม่เขาก็เรานั่นแหละที่จะต้องจากกัน เมื่อต้องโบกมือลาทั้งที่ใจยังรัก แม้ว่าเราจะคาดหวังว่าจะฝากชีวิตไว้กับเขาจนตายจากกันไปข้าง แต่เมื่อคำตอบของชีวิตไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเอาไว้ เมื่อหมดวาสนาต่อกัน เราและเขานั้น สามารถที่จะเดินทางมาร่วมกันได้เพียงเท่านี้ และก็ด้วยเหตุที่ชีวิตนี้นั้นไม่สามารถที่จะหาความแน่นอนได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องวางแผนใหม่ ตั้งหลักใหม่ แต่ว่าแผนการที่จะมีแฟนทันที หรืออาจจะเพื่อหาคนมาคลายเหงา คลายทุกข์ นั่นไม่ใช่ทางออกที่ดี นั่นเป็นการสร้างทุกข์และบาปใหม่ให้กับตัวเองเพิ่มขึ้น หากเวลานี้ใจยังเจ็บ ก็ปล่อยให้มันเจ็บ ให้รู้สึกว่าเจ็บมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ให้รู้เท่าทันมัน อย่าเพิ่งเอาชนะมัน หากยังรู้สึกอยู่ นั่นก็เพราะมันไม่ได้ช่วยให้ลืมได้เร็ว แต่กลับเพิ่มความเจ็บซ้ำๆให้กับตนเอง การรู้จักปลดปล่อยตนเอง ปล่อยใจให้เป็นอิสระบ้าง ก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้เราได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดในครั้งนี้ไปได้ ใจที่ปล่อยวางก็คือใจที่นิ่ง ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีก เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะรู้สึกมีพลังน้อยๆ และยิ่งการที่เราได้หันหน้าเข้าสู่ธรรมะด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเพิ่มความร่มเย็นสุขสงบในใจให้กับตัวเองได้อย่างน่าประหลาดเชียวละครับ และแม้ว่าเราจะไม่มีคู่ ก็ขอให้มันสั่งสมบุญเข้าไว้ ก็ขอให้ถือว่าการเพียรสร้างกุศล มันประกอบทำคุณความดีอย่างไม่ย่อท้อ และคุณความดีกุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะถือว่าเป็นคู่ติดตัวติดตามกันไปได้แม้ว่าเราจะหมดสิ้นลมหายใจไปแล้ว และเมื่อไรที่เรามีบุญมากกุศลผลบุญของเราถึงพร้อมแล้ว บุญนั้นก็จะเป็นตัวนำทางให้ได้ไปเจอกับคนที่มีบุญและศีลเสมอกันในที่สุดครับ ถ้าเราลองสังเกตก็จะเห็นได้ว่าคนที่มีศีลสมบูรณ์ไม่พร่อง ก็มักไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนที่ศีลขาดได้เพราะคุยกันไม่รู้เรื่องมีทัศนคติและมุมมองทางความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากว่าศีลไม่เสมอกันหรือมีความแตกต่างกันมากโดยสิ้นเชิงแล้วแม้ว่าจะมีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นานนัก และสำหรับท่านที่ไม่พบเจอไม่มีคู่กับเขาสักทีหากมองอีกมุมหนึ่งนั่นก็อาจเพราะยังหาผู้ที่ศีลเสมอเราไม่ได้ หรืออีกแง่หนึ่งก็ด้วยคุณงามความดีที่เราได้หมั่นทำอยู่เสมอ ได้มาเป็นตัวช่วยคัดกรอง คอยคุ้มครองป้องกันไม่ให้คนไม่ดีคนทุศีลเข้ามาในชีวิตของเราครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับในวันนี้เราได้พูดถึงเรื่องของเนื้อคู่เรื่องของคู่ชีวิต แต่ยังไม่มีการพูดถึงมุมมองของความรักเลย ว่ารักที่ดีนั้นควรที่จะเป็นความรักในลักษณะใดในหัวข้อของข้อคิดข้อธรรมในตอนท้ายนี้ ผมจึงขอมาอธิบายเรื่องความรัก และก็ให้ท่านผู้ฟังได้สำรวจไปพร้อมๆกันว่ามุมมองความรู้สึกและความรักของท่านนั้นเป็นลักษณะทางธรรมหรือทางโลก ในหัวข้อของวันนี้รักแท้ของคุณเป็นลักษณะใดท่านผู้ฟังครับ โดยปกติทั่วไปของปุถุชนคนเราโดยทั่วกันแล้ว ในยามที่ความรักบังตาเราทุกคนก็ย่อมที่จะขาดสติ ฉะนั้นแล้วในยามที่เรามีความรัก และไม่ต้องการให้ความรักนั้นเป็นความทุกข์ ก็ควรที่จะมีสติจากการที่ได้รัก ท่านผู้ฟังครับความรักแท้ในพระพุทธศาสนานั้นก็คือเมตตาและความกรุณา ซึ่งก็หมายถึงการปรารถนาให้ผู้อื่นได้ดีให้ได้มีความสุข และก็อยากให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่การเอาผู้อื่นเป็นตัวตั้ง แต่ก็มีความรักอีกแบบหนึ่ง ที่ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้มีการส่งเสริมที่เรียกกันว่าความเสน่หาหรือที่เราเรียกว่าเสน่หา นั่นก็เพราะว่ามันเป็นความรักที่เอาตัวเราเป็นตัวตั้ง หรือเอาอัตตาของตนเป็นที่ตั้งนั่นเอง การรักคนอื่นจากคำอธิบายในทางพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นด้วยจากสาเหตุหลักๆคือการคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ส่งผลให้ความเห็นแก่ตัวลดลงจิตใจจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาใจที่มีเมตตากรุณานั้นทำให้สามารถรักคนอื่นได้โดยบริสุทธิ์ใจ ปราศจากความต้องการที่จะอยากครอบครองหรือเอามาสนองตัวตน เรียกว่าเป็นจิตที่ไร้ขอบเขต ซึ่งแน่นอนว่าความรักแบบนี้ก็ย่อมต่างจากความรักของฆราวาสหรือของปุถุชนโดยทั่วไป เพราะโดยปกติความรักของฆราวาสนั้นก็มักจะเป็นความรักที่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นของเรา และความรักแบบที่มีตัวกูเป็นศูนย์กลางจักรวาลนี้ ก็เป็นความรักที่พระบรมศาสดาเรียกว่าความเสน่หาหรือความเสน่หาไม่ใช่ความเมตตาหรือความกรุณา การที่ได้ศึกษาและบวชเรียนในพุทธศาสนานี้ ก็ทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้ได้เห็นความแตกต่างระหว่างความรักทั้งสองอย่างนี้ แต่การที่ปุถุชนจะมีความรู้สึกผูกพันหรือมีความยึดมั่นในตัวกูของกู ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของปุถุชนเช่นเราท่าน ไม่ว่าจะเป็นความเสน่หาที่มีเฉพาะกับเพศตรงข้ามหรือความเสน่หาของแม่ที่มีต่อลูก ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความรักที่มาพร้อมกับความคาดหวังที่ยึดโยงกับตัวตนทั้งสิ้น เช่นคาดหวังว่าลูกจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ หรือว่าลูกของตนจะต้องเรียนเก่งเรียนในคณะที่แม่ชอบ โดยปกติของปุถุชนนั้นก็มักจะมีความรู้สึกแบบนี้เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ความรักของเราเป็นความรักที่ขยายกว้าง ซึ่งความรักที่ว่านี้ก็หมายถึงไม่ว่าเราจะรักเพื่อนหรือว่ารักพ่อแม่ก็ตามก็ขอให้เป็นความรักที่ไม่ใช่เพื่อปรนเปรอตัวเอง แต่เป็นความรักที่เกิดจากความเมตตาความกรุณาที่มีความปรารถนาดีต่อเขา โดยที่เราไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก จึงจะถือได้ว่าเป็นความรักที่มีความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ฟังครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็จึงสรุปได้ว่าความรัก ที่เกิดขึ้นจากความเมตตาความกรุณาความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ได้ดีโดยที่เราไม่คาดหวังต้องการประโยชน์ส่วนใดในตัวของเขานั้นรักที่บริสุทธิ์ไม่มีขอบเขตนี้ จึงถือได้ว่าเป็นความรักในทางธรรมครับ ในส่วนของความรักที่ฉาบทาด้วยความเสน่หาด้วยความยึดมั่นถือมั่น รักที่ปรารถนาจะครอบครองรักที่เรานั้นคาดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดในตัวของคนคนนั้นโดยมุ่งหวังเพียงประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นนี่ก็จัดว่าเป็นความรักในทางโลกครับ แล้วความรักของท่านผู้ฟังล่ะครับเป็นความรักแบบใด ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับหลักการในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ